สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็พบกับผม DJ AOMSIN นะครับผม จัดเพลงแดนซ์กันเลย รักดีเจชอบดีเจก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดดอกไม้ อย่าลืมกดห้องด้วยครับ ดาวห้องอะดาวห้องอะบนซ้ายบนนะครับผม ดิพี่แปะเปิดเพลงเลยแดนซ์เลยจัดเลยดีกว่า
แดนแดนแดน
เมื่อวานขอ แดนซ์เลยวันนี้อาจจะเต้นไม่ได้กระเพกอยู่ครับผม
แดนแดนแดนใช่ไหม วันนี้ขอ วันนี้ วันนี้ไม่มีโปรแล้ววันนี้
วันนี้ไม่มีโปรครับ
ไม่ ยังไม่ได้ อยู่บ้านเพื่อนอยู่อยู่บ้านเพื่อนอยู่เสียงดังโคตรๆเลย
อ๋อ เออ
อยู่บ้านเพื่อนอยู่
เมื่อวานไม่ได้เต้นครับ
เมื่อวานเต้นเนี่ย
เมื่อวานอ่ะ ขาผมอ่ะ เต้นไปเลย4 เข็มครับผม โอ้ <laughs> 4 เข็มเลยอ่ะ โอ้โห ไม่น่าเลย เมื่อวานเลยมาไม่ได้ หมาไม่ได้กัดนะครับ เหล็กกัดนะครับ เหล็กเนี่ยแหละ เหล็กอ่ะ4 เข็มเลยครับผม โหยังเจ็บอ่ะ ทรมานมากเลย โดนฉีดยาชาบาดทะยักอีกเข็มหนึ่ง ขาเลยอ่ะ ต้องเดินขาเดียว กระต่ายขาเดียว มาแล้วนะครับกับเพลงแดนซ์เพลงนี้ ใครจะขอเพลงเราก็ ส่งมาเลย ก็ขอเพลงได้นะครับผม
djsr.com
เพลงนี้เพลงอะไรพี่แปะบอกด้วยนะ เพลงมาร์ทเหรอ <laughs> มีอะไรวันนี้ก็เมื่อวานไม่ได้พูดเยอะ วันนี้อาจจะพูดเยอะหน่อย
djsr.com.
ย่าสุดๆใช่ไหมครับสุดๆอยู่แล้วเพลงนี้ มากับผมมันสุดทุกเพลง ขึ้นสุดลงก็สุดนะครับผม <laughs> ไม่ต้องไปเอาของใครมาเปิดเงี้ย มิกเองนั่นน่ะ มิกเองมิกได้ ผมก็มิกได้อยู่ ชอบฟังเพลงเขาไง ต้องเอามาประยุกต์หน่อย